ฉะนั้นจึงนักปฏิบัติที่ต้องการพ้นทุกข์จริงๆก็เลยหมุนเข้ามาหาตัวจิตเห็นว่าสิ่งที่มันเกิดนะสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีการเกิดขึ้นสิ่งนั้นตั้งอยู่สิ่งนั้นย่อมดับไปเป็นธรรมดาเอาความเห็นตรงนี้ไปตั้งไว้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอ่ะเกิดขึ้นไปมันจะตั้งอยู่ไม่นานหรอกเออไม่นานมันก็ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไปนี่เอาความเห็นตรงนี้ไปใส่ในอารมณ์ในความรู้สึกของตัวจิตในอารมณ์ของเรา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 เป็นผู้เห็นอารมณ์ที่มันเกิดแล้วเราก็ฟังแล้วก็เป็นปริยัติแล้วก็เห็นอารมณ์ที่มันเกิดแล้วก็เอาความเห็นไปประทับตึบลงว่าตีตาทึบอ่ะอันนี้เกิดขึ้นนะอันนี้เกิดตั้งที่ตั้งอยู่อันนี้ก็สิดับไปตาทับลงตึง ตาทับลงไปสิ่งที่มันเกิดนะเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวใช่ตนไม่ใช่บุคคลบ่เป็นเราบ่เป็นเขานะตรงนี้ทับตาลง ถ้ายึดนี่เธอทุกข์นะทุกขังเพราะเธอไปทุกข์ไปยึดในสิ่งที่มันเป็นอนิจจังไปยึดในสิ่งที่บ่เที่ยงไปยึดในสิ่งที่ไม่ใช่ตัวตน เห็นไหมล่ะตีทับลง อันนี้เอาปัญญาที่มาสอนชำระจิตตนแต่ข้างนอกทุกอย่าง ก็จะมีและจะเป็นไปอย่างนี้จนตายถ้ายังเกิดสิ่งนี้ก็มีอยู่ มีความยินดีมีความยินร้ายประจำขันธ์ประจำธาตุประจำขันธ์ ประจำภพประจำภูมิเพราะสิ่งนี้พามาเกิดเพราะมีความยินดีก็เลยมาเกิดมีความยินร้ายก็เลยมาเกิดถ้าถ้าไม่มีความไม่มีอะไรล่ะเอาก็เป็นกลางเลยอุเบกขาญาณอุเบกขาญาณ